วันนี้อยากกินตำถาดนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมก้อ Thapakon ในช่อง ก้อ Thapakon นะครับ วันนี้จะมากินส้มตำ ปกติซื้อเขากินนะครับ วันนี้วัตถุดิบที่ใช้ก็มี หมึกนะครับ กุ้ง แล้วก็ปูอัด นะ วันนี้ทำที่ตำที่ทำนี้เป็นตำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าที่ใช้เป็นของ ยี่ห้อพิลิพายนะครับ น้ำปลาร้าก็ดีจริงๆ น้อยมีนี่ อร่อย
อร่อยแล้วก็มีผักบุ้งไทย
อืม อยากกินอะไรแบบเผ็ดๆไล่ไข้ครับ ก็เลยคิดถึงได้ นึกถึงได้ว่า ต้องเป็นส้มตำแล้วแหละ ปกติตำไม่เก่ง ดูสูตรใน YouTube เอา แต่มันมันขาดแบบ มันขาดหวานว่ะ อร่อยดี อร่อยดี ปูอัดซะหน่อย
โอเค
อร่อย อร่อย ส้มตำเราต้องกินกับนี่ ต้มตำกับ ผักบุ้งไทย มันจะกรอบมาก เอาแช่เย็นก่อนเนาะ อันนี้ขอบคุณตากล้องกิตติมศักดิ์ของเราด้วยนะครับ อืม กุ้งสดมากนะ ขอบคุณน้องเพชรข้างห้องนะครับ ที่มาถ่ายคลิปให้ น้องเพชร วันๆไม่เท่าไหร่ เล่นแต่คุยเลย อืม Color is so hot แปลว่าอะไรวะ เคซี่ในรสชาติมาก ก็คือตำถาดแหละ หาถาดไม่ได้ โอเค ปิดคลิปกันดีกว่า ครั้งหน้าจะมากินอะไรให้ดูนะครับ โปรดติดตามนะครับ เผ็ด